สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีนึ่งข้าวเหนียวแบบ ด่วนนะคะ สำหรับคนไม่มีเวลานะคะ แล้วก็จะเทข้าวเหนียวใส่ภาชนะนะคะ เราก็จะต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดจัดค่ะ แล้วก็เทใส่ข้าวไปเลยนะคะ เทให้ท่วมข้าวเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนค่ะ เพื่อไม่ให้ข้าวมันเกาะตัวติดกันนะคะ หลังจากนั้นพักไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ อันนี้อาไม่มีหัวนะคะ อาก็จะใช้เป็นหม้อหุงข้าวนึ่งแทนนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอากระติบข้าวค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นกระติบข้าวเหนียวเรานะคะ
เราจะใช้ผ้ารองนะคะ
จะเอาข้าวใส่
ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำใส่นิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ มันแห้งนะคะ ไม่ให้ข้าวมันติด จากนั้นเราก็ใส่ข้าวที่เราแช่ไว้ครบ 30 นาทีค่ะ แล้วก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ ปิดฝานะคะ เอาไปตั้งใน หม้อหุงข้าวเรานะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ กดสวิตช์ อันนี้เราจะปิดฝานะคะ เราไม่ได้เปิดฝาหม้อไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็หุงไปประมาณ 10 นาทีนะคะ ข้าวก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ ช้อนนะคะ คน พลิกข้าวค่ะ เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วเราก็จะนึ่งต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ อันนี้เราไม่ต้องปิดฝาสนิทนะคะ ค่ะ พอครบ 5 นาทีแล้วเราก็มาเปิดดูข้าวเราเลยนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่าข้าวของเราสุกแล้วนะคะ หน้าตาสวยมากเลยค่ะ แล้วก็นิ่มนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ ไปทานกันเลยค่ะ ค่ะ เรื่องง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้จ้า
แซ่บค่ะ